สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปสวนสัตว์เปิดใหม่ที่หนองคาย ชื่อว่า Civet Land ไม่รู้อ่านถูกไหมนะ นี่เข้าไปลานจอดรถกว้างนะคะ แล้วรถก็เยอะมาก ไปวันแรก นี่เข้าไปข้างในยิ่งใหญ่อลังการมาก แต่เราต้องไปลงชื่อกันนะคะ ถึงจะเข้าไปชมข้างในได้ ช่วงนี้เขาจัดให้เข้าฟรีนะคะ นี่ น้องมะปรางเดินไปไหนนั่น อ๋อ เห็นทีเร็ก เข้าไปข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลย ทางเดินเป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะคะ
แม่หนูอยากอ่านชื่อ
นี่โซนนั้นเราไม่ได้ไปที่เขามีขี่ม้า อ่ะเดินไป ไปเจอม้าแคระ นี่ไปดูม้าแคระก่อน ม้าแคระเขาจะอยู่ใกล้ๆกันกับอูฐนะคะ ถ่ายรูปกับอูฐหน่อยนะ อ่ะแชะ แชะ แชะ หนูบอกว่าข้างหลังอูฐมีอะไรนะ ก้อนกลมๆ อยู่บนหลังอ่ะ มีอะไรนะ
มีไข่
ไขมัน <laughs> หนูจะบอกว่าไขมันใช่ไหม นี่แล้วก็ไปกันต่อ ตรงนี้จะเป็นตรงที่หนูชอบที่สุดนะโซนนี้ เป็นอะไรคะที่หนูชอบ เป็นคาเฟ่แมวนี่ไง
จะแต่กันไหม
เออ คาเฟ่แมว ก็จะมีแมว มี มีหลายตัวอยู่นะ แล้วก็จะมีชะมดด้วย มีแต่ตัวน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย แต่ไม่ชอบตัวสีขาวๆตัวนั้นอะ
เห็นเด็ก
อืม
ชอบเด็กแต่หนูชอบเด็กแค่เขาหน่อย
นี่ ข้างใน ติดแอร์เย็นสบายเลย นี่เป็นรูปเขา รูปได้แต่รูปเบาๆนะพี่เขาบอกอันนี้เป็นตัวชะมดนะ
เขาบอก
ห้ามจับนะเนี่ย จับไม่ได้ เขาจะกัด คาเฟ่แมวเขาออกแบบมาเป็นกระจกนะคะ สามารถมองออกไปข้างนอกได้ นี่ไง ข้างนอกก็จะมองเห็นแกะนะคะ ต่อไปไปดูงู โอ้โห ตัวลายเป็นเลขแปดเลย มีงูสองตัวแล้วก็มีกิ้งก่า นี่กิ้งก่ามีสีเขียวกับสีส้ม เมื่อเราออกมาจากคาเฟ่แมวเราก็จะเจอคาปิบาร่าแล้วก็แกะนะคะ อยู่ใกล้ๆกัน เดินต่อไปอีกนะคะ เราก็จะเจอกับสวนไดโนเสาร์นะคะ มีหลายตัวอยู่นะ มีเสียงแล้วก็ขยับตัวได้ด้วย เดินต่อไปนะคะ เราก็จะเจอกับนี่เต่า แล้วก็มีลิง ดูลิงหน้าตาเหมือนเหมือนโจรสลัดเลยอะเหมือนใส่หมวกเลยอะ <laughs> เหมือนไหมคะ
หมอนไหหมอบเจ้าหญิงเนี่ย
เอาเป็นเจ้าหญิงเหรอ
หมอนเจ้าหญิงเนี่ย
อืมต่อไปก็จะเป็นแต่นี้ ชื่ออะไรไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเขายังไม่มีป้ายติดเนาะ ยังไม่รู้จัก อันนี้เป็นหมาจิ้งจอกหรือเปล่านะ
นี่จีหาค่ะ
น่าจะใช่ เพราะว่าหางเขาเป็นพวงๆ อันนี้เป็นกวาง กวางกับนกยูงจะอยู่ด้วยกันในโดมใหญ่มาก เดินต่อไปอีกนะคะ เดินไกลไหมลูก
เดินไกล
ไกลอยู่นะ เป็นกิโลอยู่นะ เหนื่อยอยู่ เดินไปก็จะเจอ แพะ
เจ๊พี่ผีเพชรนี่
ใช่ค่ะ ออกจากแพะก็จะมีตรงนี้เป็นโกคาร์ท คนต่อแถวเล่นเต็มเลย นี่ประดับสวนได้สวยมากนะคะ
จีโป้ย
หมดแล้วทริปของเรา เหนื่อยไหมคะ หนูเหนื่อยไหม
ไม่ไหน
ไม่เหนื่อย แต่แม่เหนื่อย <laughs>